ยาย
เออ
ไปซื้อไอ้ มะเขือเทศให้นะ
มะเขือเทศ
เออ
มันอยู่ใส่มีตา
ตลาดนะปะ
ตลาด
อืม
เขาขายที่สิบบาท
ขาย
เอาแต่มะเขือเทศเนาะ
อืม
ถ้าบ่มีจะเอามะเขือหยังเอามะเขือธรรมดาสิ
บัวมะเขือเทศนี่อืม
เอามะเขือเทศอย่างเดียว เออเดี๋ยวยายไปซื้อก่อนเด้อ
อืมเดี๋ยว
รออยู่นี่ปอกละครรอเด้อ
เอออืม
รอปอกรอเด้อ
อืม
ไปก่อน
อืม
เดี๋ยวไป โอ้ยมะเขือ
มาแล้วสิยาย
มาตัว
ได้ป่ะล่ะ
โอ้
อืม
มันได้อยู่ตา
สาย
โอ้ยไปตลาด นี่มันได้แต่มะเขือนี่ตา
ดูอันนี้มันบ่แม่นมะเขือเทศมันบ่มีตีในตลาด
มันมีอันลูกมันเป็นจังไดเขือเทศ
ลูกมันก็แดงแดง
แดงๆมันบ่
เออ
โอ้ยทางสั้น ยายไปเห็นเต็มเขากองเอเล่เลยตา
เจ้
เออ
เราคือบ่เอาล่ะ
อย่าเอาจังได ยายไปยืนมองอยู่ตั้งนาน
อืม
เออเอ๊ะเอาดีหรือบ่เอาดีแม่ยายไปยืนตรงนั้นมันบ่เทศตา
โอ้มันบ่เทศจักเที่ย
เออ มันบ่เทศ
อืม
ตาก็ไปยืนยายไปยืนดูเอ๊ะนี่บ่ตาบอกว่ามะเขือเทศมะเขือเทศ แล้วไปหยังมันบ่เทศ
ฉลาด
เออมันบ่เทศ
คือ ยายคือฉลาดน้อยแท้
อืมยายก็ไปยืนดูตั้งนานไปไปนั่งมองเนาะเจ้าของ แม่ค้าก็ว่ายายจะซื้ออะไร
อืม
ยายก็บอกว่าจะซื้อมะเขือเทศ
ช่างถ้ามันต่ำมาได้หรอกมันมี
แต่งั้น ยายก็นี่เดี๋ยวมะเขือเทศยาย
อืม
เอ้าแล้วทำไมมันบ่เทศล่ะ
อืม
ยายก็เลยว่านะ
อืม
มันบ่เทศตายายก็เลยบ่กล้าซื้อมายานตาดา
โอ้ฉลาดน้อยโพด
โอ้นี่ก็เลยเอามะเขือนี่มานี่
มันต่ำมาได้หรอกบักเขือนี่เขาตับไว้ตับจุก
เอามาได้ดิ
อืม
เอ้าจะเฮ็ดจั่งใดสั่น
มันต้องกินตำสมมื้อนี่
โอ้นี่พริกตา
อืมอืม
ได้มะเขือกับพริก
อืม
นี่เอา มะเขือมันบ่เทศเนาะ
ที่ตำยังไงล่ะมันประเทศให้มะเขือเทศว่ามี
ว่าจะซื้อก็ย่านตาดา
โอ้ย
ซื้อมาก็เกิดตาดาเห็นได
ตลาด
ยายก็ไปยืนดูสิแหละ
ตลาดน้อยโพดด้วย
มะเขือมันก็เต็มถาดเด้ตา
โอ้
เออมันเต็มถาด ยายก็บ่กล้าซื้อยายไปรอฟังให้มันเทศให้ฟัง
บ่ไหว โอ้ยรู้ยังงี้ตายายตำ
มันก็เลยบ่เทศ
ตาไปซื้อเองแล้วปะเนี่ย
ยายก็เลยบ่ซื้อ
ทางท่านตาไปซื้อเองแล้วหูวาง
เออนี่ยายก็เอาตังค์ให้ตาคือเก่าเอา
นะ
เออมันบ่มีมะเขือเทศ
อืม
มันบ่เทศสงสัยมันเป็นหวัด
อืมมามา
เออ ก็เลยบ่ต้องซื้อหรอกเนาะตา
บ่ซื้อแล้วบ่
มะเขือเทศมันมันเป็นหวัดมันไม่มีเสียง
เออ เดี๋ยวเจ้าก็บ่
เออ
เจ้าก็บ่ต้องกินตำส้ม
เอ้ยนี่ได้แต่มะเขือนี่แหละตาตำซะตา
อืม
โอ้ยบ่เทศ มะเขือบ่เทศโอ้ยมะเขือมันบ่เทศ ถ้ามาเทศเอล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 ยายก็จะซื้ออยู่
สลัด
เอออันนี้
สลัดน้อยโพด
เงียบเป๊กกองเอเล่เต็มแดงจึงครึ่งเลย
อื
บ่มีเสียงตา
ม ถึงว่า
เอ อ
อืมอืม
มันบ่เทศให้ยายฟัง
โอ้
ซื้อมาเกิดมันผิดพลาดมาเนี่ย
เลยบ่ซื้อ
ยายก็จะโดนด่าเด้
อืม
เออเดี๋ยวมันจะว่าอ้าวยาย ว่าเอามะเขืออะไรมา เอา มันก็ผิดยายเด้ตา
ยายสลาดหน่อย
เออ
บ่เข้าท่า
สลัดน้อยอันนี้หลอกด่ายายได้นี่
อืม อืม
ว่ายายโง่ก็ว่าเถอะ
อ๋อ
เอ้ย
สลาดน้อย
เฮ้ยเนาะ ไม่ไปซื้อให้แล้วแบบนี้
อืม
อืม
ดีแล้วบ่ใส่แล้วสลาดโพด
เออ ไม่ต้องใส่หรอก
อืม
มะเขือมันไม่เทศ
อืม
บัดหลังไปซื้อเอง
ใส่ใส่บ่สิใส่บ่เขียชี้สิที่นี่
เออให้มัน ตาไปซื้อเองเด้อบัดหลัง
เออ อืม นี่ไปซื้อเองดอกบัดนี้บ่ได้โง่ปานนี้ดอก